โอ้ยทางคักเถอะวะ ทางหนูไหมตั้งนี้ก็มีผ่านมันไปป้องเลือคือเอ็ดถนนไว้งามปานนี้คือมีแลนวะพี่น้องมาเบิ่งโง่งามกันเด้อครับบาดนี้โง่แดงไอ้แปงโอ้ยได้การของเราอยู่เว้ยมามาพบเอาจักเพิ่นไปยามมัน ตุ้มปลาไหลปลาเอ็นคาโลผู้ไทยเพิ่นห้องคาโลเออเทเสมงพี่น้องเบิ่งเพิ่นเลยเทเสทางเลยบ่เด้อ
ฮัลโหล
<laughs> เอาเอาสันเทพี่น้องเบิ่งรถเนาะ โอ้มันก็มีน้อยละ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับมื้อนี้พ่อน้อยก็ไปยามมุ้งหนูนำ พ่อน้องจอมตากล้องคือเก่าละครับกำลังจะแจ้งแล้ว
แจ้งพอแรงแล้ว
บ่โอ้แจ้งแล้วบ่เท่า
อืม หั้นเด้
ไปวันนี้ถ้าไปลุ้นหนูนำกันเด้อครับ
ตะเว็นกำลังสิออก
ว่าละหมานเฮามีหมานมื้อนี้เสื้อแถวนี่แหละครับ เมื่อคืนนี่ก็ไปรอบนึง
แถวเก่านี่บ่
อ่ามื้อนี้รอบเช้าครับไป
นั่งมาย้อง
ตอนนี้ก็ออกมาฮอด มองเสื้อโมงไว้แล้วได้ครับพุ่นละธงทิวขาวๆตามขั้นคู่พุ่นละครับ อันนี้กับน้องมองเคยมาขุดปลาเอ็นปลาไหลกับน้องจอมแล้วนี่ครับนี่ กับลูกเขยตอนนั้นแหละครับ ตอนนี้น้ำมีทันได้แห้ง มากับพ่อน้องจอมตากล้องคือเก่าละครับ
ครับสวัสดีครับ
ถ้ามาลุ้นนำกันเด้อมามาพบเอาจักเพิ่นไปยามมัน ตุ้มปลาไหลปลาเอ็นคาโลผู้ไทยเพิ่นห้องคาโลเอามาเบิ่งก็ดูได้อยู่บ่เอา
ฮัลโหล
ตัวดึงเลือก
ตัวหนึ่งตัวใหญ่บ่
จกออกมาเบิ่งก็ได้
ตัวน้อยมันก็เล็ก
กระเล็กกระเล็ก <laughs> โอ้ยมีแต่ตัวใหญ่เออเทเสมงพี่น้องเบิ่งเพิ่นเลยเทเสทางเลยบ่เด้อ <laughs> เอาเอาสันเทพี่น้องเบิ่งรถเนาะ โอ้มันก็มีน้อยละนี่โอ้เจียวเจียวเจียวเอาได้การได้การ
ดึงดานดึงดาน
เดียว
แล้วง่ายแล้วเด้นี่สำนี้อ้อมเสือผักอีเลือดผักเปลือเข้าไปโอ้ยสุดยอดเขาเบือ
ตัวเดียว
จักหน่อยได้ตัวเดียวเนาะ
อืม
เอาถือว่ามันอยู่เอาเว้ย
อืม
นี่ก็เอาจักครับ
อืม
ไปยามโมงเข้าบัด
นั่นโอ้ได้การได้การไปเราไปยามโมงได้เอาจักบัดนี้
เออไปไป ประมาณมัน
เออ ครับกำลังย่างตามหลัง พอน้องจอมตากล้อง มีสูตรเลยบ่อินหลังที่มาเสื้อไว้เมื่อคืน เมื่อคืนมาแย่งหาเห็นทางมันมาลอดท่อนว่ามันละมาตูมเฮ้อมีถือขับหลังนี่หลังแรก มองนี่เดสดิน ที่ธงทิวมัดโอ้มีได้บ่
นะงานคือเก่าล่ะ
อ่าถ้าลุ้นเด้อครับพี่น้อง
เธอทิมไว้อีกเรียงมือก่อน
เออค้างวีจะคืน เพิ่นมีได้เลี้ยงโง่เลี้ยงเพิ่นเลยบ่อินแทน
นั่นแหละแล้วแต่เขาเรามาปล่อยลงแล้วงู
โอ้หาโง่มาห้องยังมาห้างไหมเนาะยังมือแรง
ไผ่ยังมาบึ้งไหม
พอน้องจอมตากล้องว่าละมีท่านฮื้อเด้เสือไว้นี่ละเพิ่นว่าอีจะคืนซะก่อนพอได้ลุ้น โอ้ย มาเบิ่งกระเงียนเห็นตะแกนทางหนูทางเบิดบานนี่
ด้านหนู
ต่ำอยู่บ่อินศูนย์บ่ มีซูน แต่ก็ห้อยห้อยเพิ่นเสื้อก่อนไปครั้งนึงเนาะ เพราะเป็นถุงพลาสติกแต่ว่าของพ่อน้องจอมมันจะเป็นกระดาษครับ
สองนี่บ่
กันหลงมอง
จะมีศูนย์
มีซูนบ่
ทางนี้ก็ มีต่ำ
มีต่ำ เดี๋ยวเบิ่งทางนี้ก่อนเด้อ มาเบิ่งทางเฮือหน้าจักหน่อยก่อนครับพี่น้อง โอ้ หอยเพิ่นบนหากินน้ำปลาเฟือง หลังนี้ก็มีซูนอีกนะ
มาทางนี้บ่
หลังหลังนี้ก็มีผ่านครับพี่น้อง โอ้ยทางคักเถอะวะ ทางหนูไหม ทางนี้ก็มีผ่านมันไปป้องเลยคือเอ็ดถนนไว้งามปานนี้คือมีแลนวะ หลังนี้ก็มีศูนย์โอ้มีอ้อทางนี้เลยอินเมื่อคืน หลังนี้ก็เหมือนเดิมครับ ยังคือเก่าครับพี่น้อง แต่ว่าทางเพิ่นนี่โอ้โห ว่ามันถนนลาดยาง พี่นะเป็นของอ่อนลอดมาพี่ โอ้ มีแต่มองเป็นตาเสือทางนั้นเอาทารุ่นต่อเด้อครับพี่น้อง โอ้ยามมาหลายหลังแล้วครับพี่น้องมีท่านได้เจอจักหลังอยู่นะ มีตำมีผ่านจักมองเลย เบิ่งจุดนี้กันนะ
อยู่ลุ่ม
บ่ มีศูนย์ มีศูนย์มีต่ำครับ
เอาหลังคุณ
เมื่อคืนนี่โดนเลี้ยวหลังนี้เมื่อนี้มีศูนย์
เงี้ยอยู่
บ่
ลักเงี้ย
ลักเง โอ้มันต่ำอยู่อิน
โอ้หลุด
นะ จะ ลักล้มไป หลุดเสย เอาไหม นี่แน่เอาเราไปเจอข้างหน้า
ทางคุณเอาไว้สักก่อนขากลับ
บ่โอ้ขากลับยังไปเอาเนาะทางนั้น
มันมีได้ย่ำทำไปทำมา
วันนี้เราไปข้างนี้ก่อนครับพี่น้องนี่ ขากลับยังเราไปเบิ่งฟังทางนั้น บรรยากาศตอนเช้าๆครับ แถวนี้น้ำมีแห้งง่ายเด้ครับมันเป็นนาน้ำซับน้ำคำครับอันนี้นาไอ้สีครับมองกันมาหาคุดกับปูกับเพื่อนตอนนั้นแต่ไปคุดอยู่ทางโนนพุ่นครับ ยังอุดมสมบูรณ์ดีเด้ครับแถวนี้ พูดละเดือนสี่เดือนห้าพุ่นเด้จังค่อยแห้งครับแถวนี้ จุดนี้เหลือลางเดียวครับ พอน้องจอมกำลังจะไปเบิ่งไปเลยเลยอินถือบ่ มีตำมีต้องบ่
ตามมีต่อ
อ่ะไปจุดที่สองเด้อครับพูดละครับ จุดที่สอง ประมาณร้อยกว่าเมตรครับ ถ้าไปรุ่นต่อครับพี่น้อง โอ้จะอ่อนลูกเขาเด้เลงโง่เลงควายคักเท่าเด้ครับพี่น้อง กัดปุดถึงปุดดังแป๊บ ลูกเขาป่งใหม่ สุดยอดอาหารเลยแหละสำหรับโง่ควาย ทางเทิงขึ้นไปพุ่นก็เป็นป่าอ้อยครับพี่น้อง นี่ทงนาของไอ้สีไอ้นี่ มาฮอดจุดที่สองแล้วได้ครับพี่น้อง
แล้วเราเป็นเอาเลยครับ
เป็นอะไรอิน
มีศูนย์ครับ
มีตำมีศูนย์มาสั่น ลุ้นต่อไปโอ้เนี่ย ขันหน้าก็สูงแท้
อ่ามันจะลั่นแล้ว
หาอยู่หากินกับแบบนี้แหละครับอีสานบ้านเฮา
นี่ก็มีศูนย์อันนี้ก็มีศูนย์
มือใดมือบอ โอ้ ยลูกเขาไหม ครับแต่
มีดู
เป็นอะไรอิน มีตับมีซูน
มีศูนย์
ว้ามันลบไปปองเลยวะ แนวกินมันมีท่านอึดคือว่าแล้วมึงเนี่ยมันไปหากินเพนเลยก็ได้ กินเข้าตัวลูก เขาหลังจากเกี่ยวแล้วเขาตัวลูกมันเกิดขึ้นใหม่หลังนี้ก็มีซูนคือน้องยังเหมือนเดิม รุ่นหลังข้างหน้าครับ คันถือนี่เกิดขี้ตมแล้วมอมแน่นอนแถวนี้ <laughs> เพราะว่ามีทันได้แห้งครับพี่น้อง ตอนนี้กลับมาจุดแรกแต่ว่าฝั่งฝั่งอีกทางนึงครับฝั่งที่สอง เพราะว่าตอนนั้นย่างฝั่งพุ่นครับ โอ้ พี่น้องกำลังเอาโง่ลงมาผูกกินลูกเขา แล้วแม่นโง่ไอ้แป้งล่ะคือ ขักแต่แล้วหญ้าเลี้ยงโง่เลี้ยงควายพี่น้องเลยเป็นแล้วเลยอิน
มีศูนย์
ว้ายมันไปปองเลย
ร้านนั้นก็ยังจะซื้ออยู่
ว่ามันละ ต้นหญ้าตีง ขยุกขยุกมีแม่นตัวนี้
ไปขึ้นมีอยู่นี่
หนูมาแต่ทางไกลบ่นี่ครับยังคือเก่าอยู่ครับ เหมือนเดิม ฮะมีแน่อะไรไปถือรอหลังสุดท้ายก็เป็นไปได้เด้ โอ้ เกือบเพิ่มคือ ถอดไปลงเกี่ยวเข้าแล้วลืมป่ะ นี่มันหาดข้างนึงปะทิมเลย นี่นะครับป่าหญ้าหกเท่าไดครับ ว่าพื้นเบิ่งทำเลเป็นตาได้กบครับแต่ว่ากบมีหลายครับกบบานพอน้อย เป็นตากบเฮาเบาเฮาไง มีค่อยหลายครับ หกขนาด แล้วก็เป็นน้ำทางพื้นครับ เป็นน้ำขำน้ำซับ เห็นมองมันหากินบ่อินแถวนะ มีเห็นติ
มาเบิ่งว่าเห็น
ถึงเอาโมงมาเสริมยามมื้อเช้าอีกเด้ หาเห็นด่านใหม่ๆโอ้อันนี้มีแม่นเนาะเป็นพลาสติกอัน ห้อยเก่าเพิ่น ที่เสริมใหม่อยู่ทางนี้
น้ำมีจีน
พอน้องจอมเซอร์เพื่อเรากระดาษติดไว้ตรงนี้แหละครับจะมีลงมอง
ยามีจีน คือครับ
แต่ว่าพอน้อยเซอร์ขอดหญ้าทิ่มไว้ หน้าหลังเธอก็หลงมอง เป็นอะไรจุดนี้
ที่
นี่คือ โอ้ย
จะไปง่าย
ทมละเมิดแล้วได้พี่น้องเป็นตาได้ลุ้นบ่เนาะ
อย่างนี้ก็มีจีน
ได้ได้ลุ้นแต่ปลาเอ็นปลาไหลนำเอาจักของแล้ว ข้ามันมีถือหนู มือนาพุ่นแหละ
อืม
มีดินปลุมปลุมบ่สองหลังนี่ เฉยเฉยอะเรือลางสุด
มานบ่
มีท่านได้จักโตอยู่ไอ้แป้งเลย
ที่ประจำอยู่
เออเมื่อนี้มีได้เมื่อคืนนี้ได้อยู่สองตัว
ล้างในศูนย์
เนี่ยหลังนี้ต่ำอยู่หามีถือไอ้แป้ง โอ้ลูกเขาคักทะแล้วหน่อยไอ้แป้ง มองเลี้ยงโง่ลูกเขาได้การวะ เออเอาผู้กินเลยไปแต่ค่อยเราจะอ่อนอู้เลยยังงามเด้อสันดอก
บักริ้วมาเอ็ดแผงเลี้ยงงู
<laughs>
คุณบักริ้วอย่างไร
เออไอ้แป้งเพิ่นลงมาเอาโง่ลงมาผูกมาเลี้ยงครับพุ่นนะโง่เพิ่นหลายตัวต่อ โอ้แล้วเป็นตาแซ่บแต่แฮนตับตับอยู่พุ่นนะครับ โง่เพิ่นกินลูกเขา เอากินกินกิน แต่ว่ามันยังเป็นน้ำเหมาะหน่อยแป้ง บ่ พอโง่มักกินสีแห้งจังหน่อยถ้าน้ำเหมาะซุ่มๆมีปลาเลยครับพอแดดถือมันแห้งจังหน่อยนี่โอ้ยคัก โอ้โง่มีแต่ตัวงามๆโง่แป้งก็ได้ โอ้ตัวแดงน้อยนั่นคือคักแต่ว่าพาพี่น้องไปเบิ่งเคอๆกันนะ พาพี่น้องมาเบิ่งโง่งามกันเด้อครับบาดนี้ โง่แดงไอ้แป้งโอ้ย ได้การของเราอยู่เว้ย นะครับหนาลึกตึกดี แม่มันคืออะไรแม่นตัวสีแดงนั่นแหละครับ โง่เพิ่นก็หูดีนะครับปกติคันคนแปลกหน้ามา ย่างนั่นนี่โอ้คันโง่ขี้เดือเนี่ย แล่นเสือมันเลยครับ นี่โง่หูเติบอยู่ครับนี่ แม่มันก็มีค่อยดื้อ
โคตรที่ปุ๋ยพี่ใหญ่มัน
เออหนูใหญ่และอินโคตรแถวนะ เมื่อแรงจังห้างไหมพุ่นละไอ้แป้งเอาโง่เขาเคาะจังมาห้างไหม
หูแก้วมันกระป๋องมัน
เพราะว่า หนูมันละลายตัวอยู่
ไปนะ
เบิ่งมังท่อนี่กันเด้อครับ ก็ห้อยมันผ่านจะได้อินทอน ห้อยมันยันครับพี่น้อง เอาไปเด้อท่อสอดมาพุ้น ก็เสือไว้ทางที่มันมาเฮาท่อพันมีตำมีตองจักมันละลิมาเอาเลยล่ะครับพี่น้อง
เดี๋ยว
เทว หลอดท่อมานี่ละ ฮะสักมือนึงมันละเจออยู่ดอก บัดนี้กำลังกลับเฮาบ้านทันแล้วครับพี่น้องแล้วกลับเฮาบ้านแล้วได้ครับพี่น้องบัดนี้ไอ้อินเตรียมรถโอยกลับคืนละเอาจับกล้องให้นะ มาหาอยู่หากินปินทางพุ่นมาได้
สวัสดีครับ
<laughs> โอ้ วันนี้กับพ่อน้อยซอยเดิมกับไอ้อินครับอ้อมมายามโมงมีได้จักตัวครับพี่น้องยามจนโทแล้วเบิดละครับได้แต่เมื่อคืนนี่ละสองตัว
เออ แสงตะวัน
ก็พอดีมาพบเอาจักเพิ่นเสื้อคาโลเออเพิ่นก็ได้ปลาเอ็นตัวนึงเนี่ยครับผู้ไทยห้องคาโลแต่ผู้ลาวก็ห้องตุ้มเนาะตุ้มปลาไหล ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมกับไปอินออกมายามโมงมีได้จักตัวครับพี่น้องมัน ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมแล้วครับผมไปกลับของบ้านเด้อครับบัดนี้พี่น้อง